ออฟอย่างเงี้ยเหรอ
นอกจากจะไล่ไม่ไล่กลับแคปแล้วจะไล่ออกจาก
เกิดอะไรขึ้นวะอาจารย์
อะไรนะ
TS ด้วยเนี่ย
เกมสุดท้ายอะ
พี่เกณฑ์
เขาไม่ได้ลงเหรอหมายถึงสุดท้ายแยกเกมท้ายแยกลงเหรอ
ใช่เกมไทยเขาทิ้งเขาไปลงกับ
เขาแยกลง
อ๋อ
ลำพูน
โอ้แล้วใครจะไป
โนโวใช่ไหมโอเค
ไหวอะบีใช่เพื่อน 3A โหดเกิน
คนอื่นเริ่มจากศูนย์แต่ทีมนี้เริ่มที่สี่
เฮ้ย
เออยี่ของจริง
คนดูเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว MiTH สี่คนเลยนะคนดู MiTH สี่คนเลยนำโดยอนาลิสิตด้วยเอาเลยคนดูตัดคลิปไปลงตัดคลิปไปลง
กูยังไม่ได้พูดเฮียเลยสัตว์
แค่พี่ขับพี่ก็สนับสนุนแล้วพี่บอย
โอ้โหเอบีมึงว่าไงวะที่มึงเริ่มจาก 0ทีมนี้เริ่มจาก 4ไอแจนทักมาบอกว่าถ้ามึงยังไม่หยุดปากมากเดี๋ยวกูเริ่มจาก8ทำไมอยู่
กูอย่างชอบเลยเฮีย
อุ้ย
ใกล้ๆด้วยเฮียทำไมอ่ะ แค่นั้น
เฮ้ยอะไรเจ้าแมนอะไร
อะไรพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ไอบีมึงว่าไงวะจะเริ่มจาก8แล้ววะ
โอ้ยมีคนลงเอ้ยมี
มี
ตีหนึ่งไอ้สัตว์บี้เลย
ไปแล้วเจอกันเจอกัน
วู้ วู้
บี้เลย
ฮะ
เดี๋ยว
เออ
มันได้ตั้งตัว
พี่เกณฑ์
ครับ
ขับรถให้ดีกิน
เออโอเคเพื่อน
ที่ตัวซ้ายเนี่ยโดนกูไอ้สัตว์ ตัวซ้ายต้นลงน้ำเงินเนี่ย
ลง ลงบ้านกินตัวหนึ่งลงบ้านกินตัวหนึ่ง กราฟให้แล้ว
เดี๋ยวพี่ ปืนด้วย
ต้องลงอย่างนี้
บอกไม่ต้องบอกไม่ต้องเรามาคุยกันด้วยลูกกระสุน
บ้านกินหายไปแล้วนะ
บ้านไม่กิน
ครับ
บ้านไม่กินวิ่งมานี่วิ่งมาหาผม
ทำไมเมื่อกี้จะไอ้แล้วนะไอ้บี
เออกูจะไอแล้วกูจะตามแล้ว เฮ้ยบ้านอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
โอเคเราไปช่วย
บ้านที่มีด่านฟ้า สองตัว
โอเค
โอเคแบนเดดอย่างเดียวก็ได้วะ
ติดกู
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยกำลังวิ่งไปเพื่อน
จัดบ้านแล้วเหรอ
เออ
มีอีกเปล่า
มีสองตัวพี่
ไหนอะจ๊ะ
ผมนี่สองเสียงอ่ะ
อ๋อ
เอ้าแล้วน่าศพใครอ่ะ อ๋อศพมันนั่นแหละเออถูกแล้ว
กระตุกกระตุกกระตุกอะไรเนี่ย
เมื่อกี้มีสองเสียงนะที่เข้ามาใกล้อ่ะ
เฮ้ยหกหลัง
บ้านมาร์คผมชั้นสองพี่บอย
หน้าต่างซ้ายซ้ายสุดเดี๋ยวจะโผล่มา กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
หูฝาดเหรอวะ ไอ้เกมนี้มันไม่มีหูฝาด
ตัวเลยเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว ตัวหนึ่งหายนะ
พี่บอยมันปิดมุมผมวะ
ฉีกให้ละอยู่ไหนอะ
ชาร์จให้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 
อยู่ชั้นสองอยู่
เฮ้ยบ้านนี้เจ็บมาก บ้านชั้นสองหน้าบ้านมันเลย ชั้นสอง
บ้านส้มเจ็บเลย เดี๋ยวบ้านส้มบ้านส้มบ้านกู คนหัวกูชั้นสอง
ไม่ใช่ตัวที่โดดไปเหรอวะ
อ้าวมันโดดไปปะวะไม่รู้ว่ะมันโดดไปหรอไม่รู้ว่ะ
อันนี้บ้านขวายิงนะ
อ๋อ
ไม่
อันนี้
น่าใช่น่าใช่
มันใช่ตอนหรือเปล่าโดดไป
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ ตัวนึงไปไหนวะ
อะไรดิ ตอนแรกกูว่ากูไม่ได้ยินตรงกูหรอวะ
ไอ้นี่เอาอยู่แล้วทันจีราแมนยูหัวควยอีกแล้ว
ยิงโคตรยาก
เนี่ยนี่ไปไหนวะ
มึงเหงาจะเป็นฉันหรือเปล่า
ว่าน่าจะกลัวเฮีย เฮ้ย
ใคร
บ้านนี้เปิดยังวะยัง
ใครคือผู้โชคดี ขึ้นบ้านแต่ละหลังกูได้แฟดอะไอ้เหี้ยคิดดูแล้วกัน
มันถือลูกซองรอแน่กูบอกเลย
ออกว่าพี่
ไม่มี first aid อะไอหมีเดียวนี่หว่า <laughs> เล่นโคตรเสียดังเลย
ได้กัน6 โมง 7 โมงไอ้เหี้ย
คิดว่ามันน่าจะไปดักถ้าลงรถมีคนไอ้มีรถอะถ้ามันลงสี่นะ ดักลงรถนี่หวังคิวสุดละ
รถร้อยไงรถร้อยไง
เออลงรถไม่มีรถนะ
ไปดีกว่าพี่ไปด้วยกันดีกว่า stick together
ไปเลยปะ ไปเลยปะล่ะ
ปะ สโมกนะสโมกรถ
อยากได้กิฟปืนเหรอผมไม่มีกิฟปืนเลย
โอ้ทิ้งไปเยอะเลย
อยู่ตรงกลาง แถวเดียวป่ะนี่
เฮ้ย
ไม่ได้หรอพี่ได้ทำกิฟอะ
เชี่ยแล้วกูทิ้งท้าย M4 ไปแล้วเหรอวะ
พี่ยังไม่กล้าเดินคนเดียวเลย
ไปดิ
รถมีสองคันนะมี buggy กับรถร้อย
ไปดิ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 
เนี่ยรถร้อยเนี่ย
ส่วนมันยิงไม่หมดหรอก
ระเบิดเน็ตลูกเดียวไอ้เหี้ย
มันยิงไม่หมดหรอก
เดี๋ยวไป buggy ให้เดี๋ยวไป
กูบอกเลย
แต่ว่าถ้ามันยิงใครอ่ะมันอาจจะซ้ำได้
buggy ให้
กูได้ buggy กูได้ buggy โอ้
<laughs> มาโมกว่ะมาโมกว่ะแม่ไปมาทางนี้มาทางนี้แล้ว
ไป
โอเค
เร็ว
โอ้โหพี่ลอยตบโดนซ้ำ
แน่จริงก็ยิงรถลอยให้ตกดิวะ
ถ้าจริงก็ยิงคอนั่งหลังให้ก่อน
ไปเอาแรงวิ่งต่อไงเดี๋ยววิ่งออกไปแล้ว
แบริวทองลงมาเดี๋ยวไปเปลี่ยน skin เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นสีทองบ้างวันนี้เล่นสีเงินเยอะละ
วะ
แต่คมดีนะสีเงินอะ
ไปหารถร้อยข้างหน้าหน่อยหาไปก่อนหารถร้อยคัน
ไม่ใช่
คล้ายๆ F1 อะ M4 เงิน
พาไปเอารถลอย
M4 ทองอะไรเงี้ย
เฮ้ยยังรถลอยยังเหลือวะ
รถคันนี้อยู่แสดงว่าแถบนี้ไม่มีคนลงเลยเนี่ย
จริงๆขับไปเลยอาจจะไวกว่านะไอแมนไอสัตว์
โอเคพี่
ไม่หมายถึงถ้ามึงไม่มาเลี้ยวสะดุดตรงเมื่อกี้ ตาเล่นปืนแล้วคมเปล่าธรรมดา น้องชาย คมเก็บ เชียร์สุดท้ายก็เล่น10 ชั่วโมงเหมือนเดิมกูเวทแม่
โอ้ย พี่อาจารย์มาหาเรื่องเราวะ
<laughs> เอ้ยยกมือแล้วครับ ยกมือแล้วครับ เดี๋ยวเฝ้าบ้านให้
เฮ้ยรถใครจอดเห็นวะมีเห็ดมีรถจอดเห็นน่าจะมีรถ
รถดรอปเปล่า
ไม่ดรอป
จะกินเหรอ
ใช่สีฟ้า
ไปดี
ที่เหลือรถดรอปวะไม่ดรอป
เนาะ
ไอ้
เอาผมมาเติมละ
ให้ผมด้วย
อีกตัวหนึ่งต้นไม้
มาพี่ปาดให้พี่เดี๋ยวปาดให้เดี๋ยวปาดให้เดี๋ยวปาดให้ต้นไม้ใกล้เลยปะ
ต้นไม้ กูแฟดไปเนี่ยต้นไม้ใช่ต้นแรกเลยเฮียเฮ้ยแฟดติด
เอาพี่มา เออสวย ตัวนึงไม่รู้
อีกตัวนึงขับรถไปไกลที่260 260ขับมาจอดเนินนั่นน่ะ
แล้วพี่ได้ไหม
อย่าซ้ำกูก็พอ
ตีใหม่ว่ะนะตีใหม่ว่ะเหี้ยกูน็อกไม่ได้
อย่าซ้ำกูก็พออย่าซ้ำกูก็พอ
เออ
ก่อน
ตายเลยตีใหม่กำลังมาตี
ทีนึง
พี่บอยช่วยผมหน่อย
ใหม่จอดแล้วตีใหม่อยู่หน้ากูเลยโหเฮียแล้ว
แป๊บนึงตอนพี่บอยเล่นวะ แมนแป๊บนึง
ถอยด้วย
เฮียกูเสียเปรียบ
ถอยก็ได้ป่ะพี่
พี่บอยฟังผมพี่
มันมาแล้วกูต้องถอยแล้วกูต้องถอยแล้วกูต้องถอยแล้ว
ถอยเลยถอยเลย ถอยเลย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 ไอ้แจ๊ดบ๊ายบายไอ้แจ๊ดบ๊ายบายไอ้แจ๊ดบ๊ายบาย
ไป ไปด้วย
แจ๊ดบ๊ายบาย
เดี๋ยวแล้วบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
บาย กูลอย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 โอเคเดี๋ยวกูถอยไปไม่กูถอยไม่กูถอย
โหเน็ต น็อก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 
สายล่างมาแจน พี่เอาเองพี่เอาเองตัวนี้พี่เอาเอง สวย
โดนแฟด
เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง
เฮ้ยแจม แจมกูได้กู
อาจารย์น้อยอาจารย์น้อยมาละ
ไม่ได้กูไม่ได้โอ้ยเหี้ย
ช่วยแจนช่วยแจน
หลังหลังท้ายสวยเดี๋ยวห้องน้ำเดี๋ยวห้องน้ำตัวท้าย
เอาอีกเอาอีก
ห้องน้ำตัวท้าย มาดิเย็ดแม่
เฮียมาเด็กสัตว์
เหี้ยไปเนี่ย เฮ้ย เว้ย คือกูทำเหี้ยไม่ได้กูได้แต่นอนนิ่งไงสัตว์
ยัด
เย็ดแม่โคตรอึดอัดเลยเหี้ย ดีนะปาดมาได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เรารอดเรารอด
โอ้โห
โอ้
เหลือเชื่อยัดแม่
แม่
เฮ้ยทีหลังมึงมามึงอย่าเพิ่งมาแบบนี้ได้วะ เว้ยโคตรเหนื่อยเลย
ไอ้เหี้ย
หลายรอบนะวันนี้หลายรอบนะ
มา แม่งมาอย่างกับนัดกันมาไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ เราเจอแบบนี้หลายรอบนะ
โอ้โหมันต้องน็อกแล้วล่ะพี่ตะกี้ผมโดนยิงฟรี
กูไอ้เฮียยื้อจนกว่าพวกมึงจะชุบได้อะ
เออ จุบเสร็จสับเลยเหี้ยดีนะแม่งแบบแม่งเห็นคิดว่าแบบเปิดไฟกันหมดแล้ว
กูไม่มีเลือดไงกูไม่มีเลือดกูนอนดีกว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เออถูกแล้วต้องนอนนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกปะ
บ้านยิงบ้าน
เฮ้ย
ล่ะไอ้เหี้ยมาดิกูตั้งหลักได้แล้วมาดิเอา
บ้านบ้าน
แม่
เป้าเอาเป้าเฮ้ย
แรงจังอะฮะ โอ้โอ้โอ้เออ เออ
อ้าวเหรอลืมในศพเหรอไม่ได้เช็ค
เสียงว่ะ เสียงว่ะ
ทีเนี้ยเลือกใช้เลยรถอ่ะ
ศพเมื่อกี้เหรอคนดู
สองว่ะ
ใช่ไหมที่หมายถึงคือศพเมื่อกี้ใช่ไหม
แต่ต้องคูณสองแล้วกันตอนนี้คูณสองกำลังเข้า
ศพเมื่อกี้ใช่ไหมที่หมายถึงอะ โอเค
เปิดบ้านน็อกดีกว่า
ว่าต้องเดี๋ยวกูไปเล่นบ้านไว้ให้ดีกว่าเพราะเราจะได้หลังเคลียร์
เฮ้ยมันจะเปิดผมเหรอ
โอ้ยเหี้ยมันเยอะมากเลยว่ะ
กูเล่นบ้านให้
เยอะมากเลยบ้านล่างอ่ะ
จะได้เล่นฝั่งนี้สบายๆ
เดี๋ยวฮะ
งั้นเดี๋ยวกูปักหลักเหตุให้เลยแล้วกันทั้งนั้นนะ
หญ้าเราเว้ย เด้งขึ้นมา
พี่บอยเจอเหรอ
กูโดน
เอ้า เบบี้
ใต้เนินใต้เนิน
เดี๋ยวมาเถอะละ
ชิดชิดชิด
เดี๋ยวผมฉีกให้
อีกซ้ายอีกซ้าย
ชิดซ้ายซ้ายซ้าย
ตาย
ตายไปตายเลย
ทะลึ่งนักยัดแม่
เฮ้ยไอคณิน ไอตี้โพป่ะนี่
คือยังไม่รู้เรื่องเลยคือพี่มาแบบ
เออผมก็ไม่รู้ว่าพี่โดนยิงโดนยิงไหมล่ะพี่ไม่พูดอะไรเลย
โดนแบบนิ่งๆอ่ะ
กูต้องเอาชีวิตรอดก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้กูต้องเอาชีวิตรอดก่อน
คือคิดว่าพี่บอยอ่ะเปิดจุดเว้ยแบบอย่ามานะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบของแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
สักพักเลือดเราเท่านั้นแหละ
เออ
ไม่ทัน
ไม่งั้นมันก็
ไอ้เหี้ยบ้านนี่คือโผล่ไม่ได้เลยนะโผล่ไม่ได้นะยิงต้องยิงอย่างเดียวเลยเหี้ย
มาเนียนเห็นนะเนี่ย
บ้านมันเองเราขาดแมน ไหนว่าตัวเก็บเสียงที่ยิงกูใส่ปึกปึกปึกใส่ โอ้โหยาวๆไอ้เหี้ย
ไม่ใครยิงกันน้องอาจารย์ทำอะอะไร
ไม่รู้ว่ะน่าจะโซนเนี้ยมาร์คป่ากูอะ
เดี๋ยวก็มาดิทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวก็มาเห็น
เล่น ใช่เดี๋ยวกูเล่นเล่นรับให้ดีกว่า
กดซูม red dot กด shift ครับ เวลากดซูมเป้ามันจะดีดนะแต่ว่ามันจะไม่สายซ้ายขวา
เอ้า ไอโอบีเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันอยู่ตึกใจเย็นหรอวะไอ้สัส ตี้หนึ่งเหรอ
มันมีคนเหมือนจะไปได้หลุมนี้เลย เออใช่ใช่ใช่มีคนเข้าหลุมไปละ
บ้านเหลืองหน้าไมต้านะคน
ไปออกไป
ป้าจะไม่ให้ใครมาเข้าหลัง ป้าจะดักสุด ที่มันซัดกันว่ะแจมมันหน่อยดีกว่า มันซัดกันอยู่สี่
บ้านนี้ก็มีบ้านนี้ต้องออกเคลียร์หลุมนี่หว่า
ป่ามันก็เงียบนะ
Airdrop ไปพี่
ไม่เป็นไรพี่ขอเล่นไว้ก่อนตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย
เออเกมท้ายกูแล้วด้วย
เฮ้ยเกาะกลางมีนะเกาะกลางมันยิงใครหรอกวะ
หลุมประมาณ 2 ตัว
อีกสามนัดติดไม่ดาววะ
หลุมประมาณ2ตัวนะหลุมไอหลุมเนี้ย
มีรถเข้าฟาร์มแล้วนะ
ฟาร์มเออโอเค
ไปแล้วจะฉีกมารับสักหน่อย มีคนมาข้าก็ไปบ๊ายบาย
มุมนี้พี่ไม่ได้ดูนะไอบี mark 2อ่ะ
เฮ้ยเห็นรถใครวะอ๋อเสียงแจน
พี่ดูข้างล่างอยู่พี่ดูกราฟ
ครับพี่ได้
กราฟล่างอยู่แต่ไม่ได้ดู mark 2
มาสองผมใบไม้ปิดอยู่อะพอได้อยู่ผมเหยียบหลังคาอยู่
เออไม่ มันไม่น็อกว่ะก็
ได้อีกแล้ว
ฟาร์มโดนไปนัดหนึ่ง ฟาร์มสองตัวอย่างต่ำนะ
โอเค
ครับ
เจาะยางได้ปะ
ไม่ได้พี่มันจอดรถในโกดังวะ
ซื้อหูฟังใหม่ควร burn ก่อนไหมไม่ต้องครับเดี๋ยวมันเปียก
<laughs> คนละเบอร์พี่บอย
อ๋อพอดี ไม่ถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ซีเรียสอ่ะมันใช้ได้ครับแต่แค่เสียงมันอาจจะยังแบบไม่ได้ดีที่สุดใช้ไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ดีสุดครับ
เฮ้ยหลุมมาสามมีสโมก แบบ ก้อนใหญ่เลยอะไม่รู้ทำไม
เฮ้ยฟาร์มอยู่นั่นเหรอ
มีคนไงตัวเราสามอ่ะ
นั่นแหละไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรอะ
อ๋อ มันโดนตรงนี้ยิงมามันเลยต้องสมอง เดี๋ยวมันต้องออกเลขหนึ่งเลขหนึ่งจ้า
ขอบคุณชนนนะนะด้วยนะครับผม10
เฮ้ย
บิตแตงฟุตบอลที่ขอบคุณมากครับ
ไอเลขหนึ่งน่าจะขับข้ามทะลุทางบ้านซ้ายขึ้นเขาแล้วนะ
Microphone activated.
ใช่ใช่มันน่าจะออกไปต่อเลยเนาะ
ใช่ใช่น่าอ้อมไปตัวนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันจุกมันจุก
ด้านขวาโดนเหรอวะ
ฟาร์มไม่ใช่แค่สองตัวละสามตัวอย่างต่ำ
อุ้ยโหเฮียมันแม่นด้วยว่ะ มันปืนแล้ววะเนี่ยครึ่งหลอดเลยเข้าหัวกู
มินิพี่มินิ
เฮียมันแม่นด้วยนะมันท่ามาปุ๊บเข้าหัวกูเลย
จะวิ่งขึ้นไปรวมรถละ ตัวหนึ่ง ขับรถมาข้างหน้า ยิงไม่โดน มันไปทางบ้านโชหลุมนี่ไพเวทมาร์คป่าผมอะ มาเขียวมาเขียว ไม่มีใครวนมาแล้วมันไปทางเห็ดพี่
เห็นละเห็นละ
ยาวเลย เฮ้ยมันโดนรับว่ะเดี๋ยวผมไปแจมมัน
แจนในฟาร์มยังมีอีกตัวหนึ่งนะแจน
แม่นจอดบ้านนี้นะ โอเคพี่เนี่ย
เออ
ในฟาร์มเพิ่งออก
ผมไปดักตัวท้ายมันเดี๋ยว
น่ามีคนละแถวนี้
ออกละ รถมาหน้ากู
ไปช่วยเดี๋ยว
จอดเนิน แถวๆนี้ครับแถวๆหลุมเนี่ย
โอเคพี่
เดี๋ยว ไอ้เชลเตอร์เคลียร์แล้วอาจารย์
น่าจะเป็นตี้ที่อยากฟาร์มไว้พี่
น็อกน็อกน็อกมันโดน น็อกอยู่ตัวหนึ่งน็อกอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยขึ้นไปห้องน้ำได้นะขึ้นไปห้องน้ำบนหัวได้นะ
ได้ได้ได้
น็อกอยู่ตัวหนึ่งมันน็อกอยู่ตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
ได้
ไปคู่เลยไปคู่เลย
จับเครื่องละ
ตอนลงระวังหลังก่อนนะระวังหลังก่อน
แม่ลองเจอนะข้างบนหัว
เฮ้ยมันเห็นสมองแล้วเดี๋ยวกูเคลียร์ข้างหน้าก่อน
เจอปะ
หน้าไม่เห็นวะพี่
มีรถมาข้างหน้า
แต่เห็นสมองอยู่ ในสมองอาจารย์ ยิงในสมองไว้ได้เดี๋ยวกูยิงข้างหน้าให้
มีรถมาข้างหน้าแมนไอ้แมนหลังน้ำมีคน
ใช่เหรอ
เออ
เฮียใส่คูณสามไปด้วยไอ้สัตว์
มีแมวไอตัวไกลเจ็บแล้วก็ต้นไม้ใกล้ ต้นไม้เน็ตกูเพื่อนเดี๋ยวกูฉีกขวาให้เราแบบแมน ต้นไม้เน็ตกู ตัวไกลโคตรเจ็บแมนไกล
แต่มา
แมนเดินไม่ได้ได้ น้องหมด
เหลือข้างล่างต่ำเหรอ
โอ้ยิงไม่โดนเลยแม่คูณ8ไอ้ตรงนี้มันมารับเพื่อน
เฮ้ยข้างล่างต่ำมันขึ้นมายัง
ไม่รู้
มีนะพี่
มึง
เนี่ยอยู่ตรง
ข้างล่างต่ำ
ดูขวา
หินนี้อยู่ตรงหินนี้แม่คูณ
ผมเห็นอยู่
มันขึ้นมายากมึงดูขวาไว้แมนดูขวาไว้
8กูยิงไม่โดนเลยว่ะ
โอเค
เอาใหม่ตั้งสติ3
ไม่มีใครขึ้นมาหรอก
2 1โอเค
กูไปดูหลังรับตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเรา
เก็บของไว้แล้วนะ
โอ้โหโดนอีกนัดหนึ่ง
ป่าน้ำเงินกูมีคน
เห็นแล้วพี่บอยตัวต้นไม้อะ
เฮียกูยิงไม่โดนเลยสัตว์ตอนแรกไม่งั้นแม่งกูได้ไปแล้วตัวเมื่อกี้
ต่อพี่บอยมาแล้วนึง ไปที่รถ ต่างรถจี๊ปเลยพี่
น็อกมันน็อกมันน็อก
โดนซ้ายยิงเหรอวะหรือว่าโดนใครยิงวะ
ต้องคูณ6ว่ะเอดอา
ไปเอามันเดี๋ยว
เฮ้ย เอ๊ะต้องอาใครอะข้างหลังอะ
เฮ้ยมันดิ
มันเดี๋ย
เนี่ยเส้นน้ำเงินอะใช่ปะ
ใช่ใช่
มาดีน่ะเฮ้ยไปบอกให้หน่อยนะมีเล่นไก่ตัวในวงก่อนเช็คข้อมูลในวงอยู่
อ่ะพี่เล่นเหตุให้
ระวังเผื่อมันขึ้นมาแล้วนะพี่
ทันวะ
โอเค มาร์คสามกำลังจะต้องออก มาดูมาร์คสามออกอยู่
แกดูข้างหน้าหน่อยดิ
แป๊บนึงมันอยู่ในห้องน้ำไว้แมน
อ๋อโอเคโอเค
ต้นไม้มันบังกูอะ
บีถ้ามันไปอย่างนี้ไม่เห็นนะบี
ไม่ช่วยนะ เฮ้ยมันขับรถมาหากูแล้วบี
ถ้ามันไปตามกราฟถ้ามันไปกราฟส้มพี่ไม่เห็นบี
มาร์คสามตียัง
เฮ้ยมันขับรถขึ้นไปหากูแล้วมันโดนยิง
โอเคพี่โอเคโอเค
มันขับรถขึ้นไปหาเราผ่านน้ำเงินอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเสียสีเหลือง โดนยิงแต่เดี๋ยวเรามันก็โดนแล้วมันก็เดี๋ยวมันกลับไปขึ้นเขา ตอนเนี้ย
ว่าต้องไปรับทางพี่บอยก่อนวะเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปช่วยพี่บอย
เห็นดาเซียผมเห็นแค่ตัวเดียวเองนะ
มันน่าดับเครื่องมาแถวๆเนินขวาพี่บอยจะเล่นซ้ายให้
เออ
พี่บอยเล่นแค่ขวาต่ำก็ได้นะพี่เดี๋ยวผมดูซ้าย
พี่อยากเปลี่ยนสโคปอ่ะ พี่ยิงคูณ8ไม่โดน
หน้าผมตัวหนึ่ง
ได้ละ พี่ดูขวาให้ แมนห้องล่างห้องน้ำข้างล่างอ่ะมีอยู่นะ
หน้าผมตัวหนึ่ง
ให้ช่วยปะ
ได้อยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วแมน
ไม่เอาวะ
ตายเลยตายเลยตายเลยแมนตายเลย
ครับ
เฮ้ยมีโอกาสจะครบอะนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำ
เฮ้พี่ ดูหลังของน้ำไม่อยู่ผมเห็นตัวไกลแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้เลยตรงมาร์คสอง
ตัวไกลหมดตายตายตาย
มีตี้อยู่แบบป่ากูมีตี้อยู่แบบป่า
โอเค ตายเลยเหรอ
ตายเลยพี่
กูฟังกูตี้อยู่แบบป่ากู
เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวกูฉีกซ้ายไปรับให้
ไอ ป่าไกลเหมือนจะ2ตัวแล้วบ้านนะไม่รู้กี่ตัวไม่บ้านอะต่ำๆคือ2
โอเคโอเค
เผลอ3
แมนแล้วแถบฝั่งมึงอะ มาร์คสองอะ
น่าหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วตรงนั้น
ผมไปยิงมาแล้วไม่รู้มันมีมาใหม่เปล่า
ระวังตรงแค่ mark 4 แจน
ไม่มีกูดูอยู่
อ๋อโอเคโอเค
อะระวังงูอะระวังงูอยู่ฝั่งนั้นเฉย ระวังเศษอะ
มีก็โดนเคมายเนาะอ๋อเป่า
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้ยน็อก เหลือแค่นั้นแหละมั้งสองที่สุดท้ายกูว่า
นอนอยู่ขอบวงนี้เลยนี่เนี่ยขอบสายฟ้า mark 3พี่เลยอะแจน
โอเครู้เรื่อง
สมมติเฮ้ยรถ
รถกู
ขอบสมมติมีคนนอนกันอยู่
จะมีงูไหมนะน่ากลัวจังวะบีกูอยากขี่ยิงซ้ายให้ดูกลัวงูจริงไม่เปิดแล้วบี
เห็นขอบที่กูบอกใช่ปะ
เออ
เออ
มันโผล่ทางขวาแทนแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งที่มันมาไม่เนตแต่ว่าน่ะ
สองตัวหนึ่ง
เฮ้ย แต่นอกแล้วนะตัวนั้นอะ อยู่ตรงเนี้ยเลขหนึ่ง
ตรงไหนวะ
ทางขวานี่น็อกแล้วบอกจี
ตรงถังอะ ตรงถังมีนะยอย
อ๋อเนี่ยมันยิงพี่อยู่มันยิงกูอยู่ พี่หาไม่เจอว่ะ
ตรงที่ขวาสู้ที่ขวาสู้พี่เรามันปิดมุมผม
เออมันสู้ทีละตัวพี่มันเอาเรื่องอยู่มันเป็นอยู่
เฮ้ยขวาสองเลย
รอเลื่อนรีก่อน
ขวาสองตัวเลยตรงที่ผมมาสองตัวเลย
ตรงที่แมนมาคือถังใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาที่ฝั่งตรงข้ามให้หมดก่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสี่ปะ
ฝั่งตรงข้ามหมดแล้ว ใช่ใช่ใช่กูดูออกซ้ายให้ได้หมดเลยเพื่อนจากสามชั้นอ่ะ
ขวาสองตัว เออ
ผมโฟกัสถังที่แมนบอกอยู่สวย
เปิดน็อกได้เลย
ถังน้องตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งนะ
ปล่อยก็ได้นะถ้าจะเอาแชมป์
ที่เดิมเลย
แทงน็อกตัวหนึ่ง
หรือจะเอามัน เฮ้ยออกมานอกบ้านโดนโดนโดน
รอก็ได้ แต่มันแตกกัน รอก็ได้เดี๋ยวหมด
ไปดิครับรอเฮียอะไรได้พี่
เดินซ้ายให้
ได้ดิครับน้องชาย น้องเอาพี่ก็เอา
ไปมันวางไว้เฮียอะไรวะเนี่ย ผมโดนกับดักอะ มันหงายการ์ดกับดักครับ
หน้ากูมา
เปิดครับ เปิดครับ
เฮ้ยแม่เจอพลังมิด เหี้ย
น้องเอาพี่ก็เอา
มันโดนการ์ดกับดักอ่ะเฮีย ไอ้สัตว์เอ้ยเรื่องอะไรก็วิ่งไปเอาต่อเลยเฮีย
Nice โอเคขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันพี่ไปละ
สวัสดีครับพี่บอย
ครับผม
ครับ
สวัสดีพี่
จะได้เป็นบอลลีกนาที่พี่เคยบอกเซตหลัง
ผมครับ
ได้เป็ดไปไหนวะนี่
Sound resumed.